สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบเก็บกับผม สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบเก็บกับผม นี่คือเจ้าทินครับ เจ้าทินที่อยู่ หมู่11นะครับซอย7นะครับเจ้าทินตัวนี้เสียงดีครับพี่น้องตีตะไลบินอ้อมมาเนี่ยอยู่ สิมาหานกผมมาเด้อนี่ อยู่ห่างกันตอนนี้ประมาณ ที่ว่า300 เมตรอยู่บ่ความห่างกันไกล นกต่อผมก็ต่อขันหาอยู่ครับเจ้าฝนใหม่นะ นกใหม่ผมซื้อฝนใหม่ผมตั้งซื้อเพราะฝนใหม่มันนี่ฝนมันตกเมื่อวานนี่เนาะ โอ้มีหอดเสียงมาฮอลลี่ตีเป่าพี่น้อง ฝนใหม่ผมจะพี่นะครับเด้อ นี่ครับฝนใหม่ นี่พอเดียดฝนใหม่อยู่นี่ครับ ฝนใหม่กำลังเอิ่นอยู่ ให้ไปพะเนียดบ่ไปมันมานี่ซะนี่ใกล้ๆถึงหัวผมนี่ครับนี่ นี่ถึงหัวผมนี่ ตัวที่ผมตามคือตัวที่คู่อยู่นี่ครับพี่น้อง หมายผมบ้านเขาไปห่วมพะเนียดอะไรเด้ แต่ว่าแห่งบ่ลงเหยียบครับอยู่ประมาณจักศอกนึงนี่แหละ เขาไปฮอดพะเนียดอะแต่บ่ลงเหยียบครับพี่น้อง เป็นนกน่าจะหูพะเนียดพอสมควรนะครับ ให้ไปพะเนียดบ่ไป <laughs> มาหาผมนี่ทั้งหัวผมนี่ครับตอนนี้ ฝนไม่ก็เบื่อแล้วเนาะฝนไม่เนี่ย ฝน ไปละ มีแต่ไล่ไปพุ่นแล้วครับผม ไกลแล้วผม วัดความหมานครับพี่น้อง เอาเบิ้งครับ อันนี้เป็นเวียดนามเลยเนี่ย นี่พะเนียดเวียดนามครับ มาแล้วนี่เจ้าของถิ่น นี่พะเนียดทรงเวียดนามครับนี่ พะเนียดบวง ฮะ ละ นี่ตามตัวนี้ครับพี่น้องตามตัวไม้ตัวนี้แหละ ฟังเสียงนะ
นี่นกต่อไหมเสียงใหญ่เนี่ย
ใช่ ฝนใหม่กำลังกัน อ่ะเอิ่นกันไป นี่ตัวนี้ไม่ใช่ไอ้เสียงใหญ่นะไอ้ตัวเสียงใหญ่อยู่ในนู่นเนาะยังไม่ออกมา
ไม่ใช่ อยู่หน้าโรงงาน
ฮะ
อยู่หน้าโรงงาน
อยู่ด้านหน้า
ใช่เมื่อวานก็จะขันอยู่นั่นแหละ
นะ
ตีตะไลไปตีตะไลมา
ตัวนี้เป็นตัวร่องนะครับมันเป็นตัวเสียงใหญ่นะครับนะตัวเสียงใหญ่ที่ผมตามตัวมันเป็นตัวนี้ ไงก็นี่ครับ แต่ตัวนี้ก็ ตัวร่องจากตัวที่ตาม มาเข้าให้บ่บางหันไปฮอดพะเนียดแล้วนี่
เอาเหี้ยเลยไอ้เท่
โอ้ยทีตะไลขึ้นฟ้าบินเจิดเจิดเจิด
อ๋อถ้าไปสายโน้น เดี๋ยวมันก็มาแล้วแหละ
ใช่
มันก็คึกนั่นแหละ
คึกพอได้ตีตะไลอ้อมพะเนียดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่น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 
อีกรอบนึงหันละ
นะ
หันมายัง อีกรอบนึงกลับมาแล้ว
บินไปนู่นบินไปนู่น
อย่างเงี้ย เฮ้ย
เอา ไล่ตีกันแต่ว่าย่อมลงปะเนียดกันพี่น้อง เนี่ยครับตัวที่หมายที่มาวนๆต่ออยู่นี่ก็คือตัวนี้แหละครับพี่น้อง พูดไปแล้วใส่มือแล้ว ตีตะไลอ้อมไปอ้อมมาอยู่กับพี่น้อง มึงสิมาหาฝนใหม่ผมมาเด้อ เจ้าฝนใหม่ผมก็เอื้อนครับอยู่ ครับ เจ้าติน ตัวงาม ขันโยน มวนขันเหียกกระมวลครับพี่น้องผมเลยอยากได้ พูดแล้วเสียงอ่ะฟังเอา มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาทางประเทศแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้องใกล้เข้ามาแล้ว ฝนใหม่ผมเอื้อนอะไรเด้อบัดนี้ ใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้อง กำลังเถียงกันอยู่ครับ
เรื่องต้นใหญ่ด้วยนะ
เจ้าฝนใหม่ผม กำลังเอิ่นครับเจ้าทินก็กำลัง นวดกันอยู่ครับ เจ้าถิ่นมีคารมเด้อ กำลังนำกันอยู่ครับตอนนี้ เจ้าถิ่นกระเถียง เฮียกเคลื่อนครับ เถียงกันอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยไปคู่ใส่กันเลย แปลกเว้ยนกต่อไม่มา คู่ใส่กันรุ่ง
เจ้าถิ่นเสียงสิสูงกว่าครับ เจ้าถิ่นเสียง ที่สูงกว่าครับมองกว่า นกต่อผมก็เอิ่นอยู่ครับ ต่างคนต่างเอิ่นกันครับพี่น้อง ได้5-6 นาทีเข้าไปแล้วครับตอนนี้เถียงกัน
เดี๋ยวนกอะไรมากวนไหมเนี่ย
มาใกล้แล้วครับพี่น้อง
อีกรอบนึงอีกหน่อยนึงนี่ ลงมานิดนึง แฟนสูงกว่านี้ไม่ได้นะ
โอ้ย ไม่มันไม่เตี้ยแล้วขนาดนี้ถือว่าสูงอยู่8 เมตรก็ถือว่าสูงแล้วล่ะ
อ๋อ
ไกลเข้ามาแล้วครับ อยู่เหนือพะเนียดน้อยเดียวครับพี่น้อง เมืองเจ้าฝนไหมผมจะเอื้อนได้ปะ
เถียงกันอยู่นกต่อเรียกเลยนะ เถียงกัน
โอ้ยแดดส่องตา นี่เองครับใกล้ๆนี่ครับ นี่ เจ้าทินนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวพอเห็น
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าหาพะเนียดไม่เจอกล้อง
ลงมาจุ๊บเลย
<coughs> มาไกลแล้วครับพี่น้องดึงกัน เขามาไกลเขาแล้ว
โอ้ยนกโก
หัวจุกกันไร แตกสวดสวดอยู่ครับนกหัวจุกกันไรนกเลี้ยงกล้วยกันไรอีกโอ้